นี่น้องๆ เดี๋ยววันนี้ไปกินเหล้าฉลองดีลงาน 20 ล้านกันดีกว่า
ไปเลย
ไป
ดื่มหนักๆให้สมกับเงินที่จะได้เว้ยชน
เอา ชน ทุกคน อะไรวะเนี่ย น้ำเปล่าเหรอ วี ทำไมไม่ดื่มวะ
ไม่เอาแล้วพี่ ปีนี้เข้าพรรษาตั้งใจว่าจะเปลี่ยนตัวเอง งดเหล้างดเบียร์ พี่รู้ไหมว่าของพวกเนี้ยทำให้เราน้ำหนักขึ้น หน้าบวมตัวบวม แถมผิวแห้งกร้านด้วยนะ ยังไม่พอนะ นอนก็ไม่ได้ หงุดหงิดก็ง่าย แถมโรคตับแล้วก็โรคความดันสูงน่ะถามหาแน่นอน แล้วผู้ชายนะต้องระวัง เพราะว่าเสี่ยงต่ออวัยวะเพศไม่แข็งตัวนะจ๊ะ ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยตัวคุณเอง งดเหล้าเข้าพรรษา พิสูจน์ด้วยตัวเอง เพียงระยะเวลาสั้นๆ ร่างกายคุณจะฟื้นฟูดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น มาเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่กันนะคะ